อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนพวรรณเกียรติเกษมสุขค่ะ หยวกกล้วยเป็นวัสดุในการทำกระทงในปีนี้ เริ่มขายดีต้อนรับเทศกาลลอยกระทง เนื่องจากวันลอยกระทงปีนี้ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายนกำลังใกล้เข้ามา โดยในวันนี้บรรยากาศการซื้อขายวัสดุที่ใช้ทำกระทงในตลาดตัวเมืองชลบุรีเป็นไปอย่างคึกคัก อาทิหยวกกล้วยใบตองและธูปเทียน บรรดาพ่อค้าและแม่ค้าที่ขายในตลาดบอกว่า ปีนี้บรรยากาศการซื้อขายกระทงในตลาดเริ่มคึกคักกว่าทุกปี เนื่องจากไม่มีการชุมนุมของกลุ่มต่างๆทางการเมืองทำให้บรรยากาศการซื้อขายกระทงในปีนี้เริ่มคึกคักขึ้นมาอีกครั้ง โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่ทำกระทงขายกับบรรดาวัยรุ่นและประชาชนทั่วไป สำหรับจุดที่ชาวเมืองชลบุรีนิยมไปลอยกระทงในเทศกาลวันลอยกระทงมีหลายพื้นที่ โดยเฉพาะชายหาดบางแสน เมืองพัทยา สวนพระตำหนัก ริมชายทะเล เทศบาลตำบลบางทราย และองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆได้จัดขึ้น โดยจะมีการลอยกันตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงเลยเที่ยงคืน และในปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวงานลอยกระทงในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นจำนวนมาก ข่าวนี้นะคะจะมีความคิดเห็นอย่างไรจากพระคุณเจ้านะคะ ไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพร การใช้วัสดุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ต้นกล้วย กาบกล้วย นำมาทำเป็นกระทงนั้น จะทำให้แม่น้ำลำคลองไม่เน่าเสีย เพราะว่าวัสดุจากธรรมชาตินั้นสามารถที่จะย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าใช้วัสดุสังเคราะห์ เช่นโฟมเป็นต้น จะทำให้เกิดมลภาวะทางน้ำในแม่น้ำลำคลอง ฉะนั้นจึงควรที่จะใช้วัสดุจากธรรมชาติ เพื่อที่จะเป็นการเคารพต่อแม่น้ำลำคลองด้วย เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆให้เราค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมนะคะ ได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134